สวัสดีทักทายค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนมาอีกแล้วจ้ามาอีกแล้ว พิมพ์ Pim UDON two UK พี่น้องค่ะ มาค่ะมามามากินข้าวนำกันพี่น้อง ข่อยหนีจากงานข่อยแล่นออกหนีจากงานมา <laughs> จริงๆนะงานเลิก late อยู่เนาะค่ะพี่น้องค่ะสี่โมง แต่ว่าตอนนี้ก็สี่โมงแล้วค่ะออกจากงานตั้งแต่บ่ายสองนะคะพี่น้องค่ะ ไปหาซื้อน้ำกินนะคะเนาะ <laughs> แต่ยังกินสาวพิมพ์มาตี ตับหวานค่ะพี่น้องค่ะ มาเด้อมาเด้อมาเด้อมากินตับหวานน้องข่อยพูดอะโอ้ยเงือดไหลาย แซ่บแห้งพี่น้อง อันนี้จานตับหวานนะคะ ตับหมูค่ะพี่น้องค่ะ ผักกะซิมีแตงเนาะค่ะพี่น้อง ถั่วฝรั่งเนาะค่ะเนาะ กระเทียมต้นนะคะ กระเทียมใหญ่เนาะค่ะพี่น้องค่ะ แล้วก็จะเป็นเอ่อ เขาเอิ้นหยังก่อนเนาะผักกาดน้ำบ่พี่น้อง อืม มาเด้อค่ะ ที่แรกก็คิดว่าอยากกินก้อย ย่างเลาะ หาเนื้อพี่น้องค่ะย่างไปดังมาโอ้กินวันน่ะกิน กินแนวสุกๆในอย่างน้อยหนอกว่า <laughs> ได้อะไรกินข้าวเนาะพี่น้องเจ้าค่ะ อืม เฟซบุ๊กเอ้ย ยูทูบยูทูบจ้าไปฮอดสิได้ล่ะค่ะพี่น้อง ข้อยคิดว่าข้อยบ่ได้เงินข้อยก็เลยถอย <laughs> อืม ถอยออกมาเล่นอัน ช่องน้ำเงินเนาะค่ะ ช่องน้ำเงินข้อยก็ <coughs> ได้ถอนแล้วเด้พี่น้อง แต่ว่าข้อยบ่สามารถสิถอนได้ข้อย <laughs> ข้อยยังบ่ได้กรอกอันเสียภาษีคือกันล่ะกับอันช่องแดงนะคะพี่น้อง <laughs> ไม่กรอกการเสียภาษีเห็นไหม ข้อยก็เลยบ่สามารถที่สินั่นได้เนาะ บ่สามารถที่สิ ถอนเงินได้นะ อืม แซ่บแฮงแซ่บอีหลีอื้อแซ่บหลาย ข้อยละย่างอ้อมปัตตภีอยู่ แสงมันสะท้อน อืม จักจำให้ยังเดี๋ยว ผักกาดน้ำ watercress พี่น้อง มันแซ่บกว่านั่น มันขึ้นธรรมชาติเนาะค่ะเนาะ แซ่บกว่าที่ว่าปลูกปลูกขาย มันสิคือผักคะนองมาแหมพี่น้อง ผู้ใดรู้จักผักคะนองมาเนี่ย อืม แซ่บๆนำกันค่ะ เอาแล้วนะพี่น้องอยู่ดีมีแฮงกันทั่วหน้าเด้อ มันยาวหลายก็บ่ดีเนาะ ไปละค่ะ บ๊ายบาย พ้อกันในคลิปต่อไปเด้อค่ะพี่